สวัสดีด้วยผมอยู่ผม peachh เนี่ยวันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมนะผม cs สอง นั่นเองฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำหรือว่าก็ไม่เชิงสอนนะครับการตั้งค่าคำสั่งของเกมนี้นะไม่ว่าจะเป็น Jump Throw หรือว่าเป็นพวก B Home BHOP นะการใช้แบบ Scroll Wheel ในการกระโดดเอยหรือ เอฟ พี เอส เอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะมาแนะนำกันนะครับการตั้งค่าจอหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อให้มีผลต่อการเล่นให้ประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วกันนะฮะอ่ามาอย่างแรกนะครับก็เข้าตั้งค่าครับนี่ง่ายๆเลยเข้าตั้งค่าเข้าที่วิดีโออันนี้แล้วแต่คนนะบางคนก็เล่นสี่ต่อสามบางคนก็เล่นสิบหกเก้าบางคนก็เล่นสิบหกสิบนะครับอันนี้ผมปรับเป็นหน้าต่างเฉยๆนะเอาไว้อัดคลิปนะแล้วก็ refresh rate เนี่ยปรับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเหมือนมันจะต้องปรับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วเราต้องปรับเองนะครับวิดีโอขั้นสูงตามนี้เลยที่ผมปรับนะครับก็ผมจะใช้เป็นลบรอยเนี่ยจะเป็นคูณสี่นะครับอันนี้จะเป็นคูณแปดเพราะว่ายิ่งยิ่งไออันเนี้ยยิ่งคูณเยอะมันจะยิ่งคมฮะซึ่งมันจะไม่เห็นตัวง่ายอ่าถ้ายิ่งคนที่เล่นแบบจอแบบจอแบบพวกสี่ต่อสามหรือสิบหกสิบที่จอไม่ได้ละเอียดมากไอเนี้ยมันจะทำให้คมขึ้นนะครับส่วนไอพวกสูงกลางอะไรพวกเนี้ยต่ำมันมันทำให้เห็นหลังไฟได้ง่ายขึ้นอันนี้ผมก็ไปดูมานะแต่ก็ไม่รู้แม่งเห็นผลจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมเล่นแล้วผมก็ผมรู้สึกว่าแม่งก็ไฟเหมือนเดิมนะครับอ่ะอันนี้ผมก็เป็นเปิดใช้งานนะจะเพิ่มเป็น boost ก็ได้นะ boost จะทำให้ เอฟ พี เอส มากขึ้นนะครับถ้าคนที่ใช้ NVIDIA อ่าถ้าใช้แบบเปิดใช้งานแล้วก็ boost เพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่ม เอฟ พี เอส ด้วยนะครับผมแล้วก็ HUD ตำแหน่ง HUD นี่ก็แล้วแต่คนเลยตำแหน่ง HUD คืออะไรตำแหน่ง HUD คือไอเนี่ยเห็นเลื่อนไหมฮะเห็นเลื่อนไหมเห็นเงินเห็นเลื่อนไหมฮะที่มันขึ้นมาเนี่ยใช่แล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่ความถนัดของคนเลยแล้วก็ map ด้วยอ่าส่วน ping อันนี้ ping สำคัญนะเข้ามาที่เกมฮะเกมตั้งค่า ping สูงสุดเนี่ยอย่าตั้งเป็นร้อยนะเพราะว่าถ้าตั้งเป็นร้อยเนี่ยเรามีโอกาสเด้งไปเซิร์ฟจีนไหมก็ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟจีนหรือว่าฮ่องกงนะครับแต่มีโอกาสไปฮ่องกงซึ่ง ping เราจะสูงนะครับบางคนเล่นเน็ตความเร็วแบบไฟเบอร์อะไร ping อาจจะน้อยนะแต่ว่าเราไปเจอเซิร์ฟฮ่องกงอย่างเงี้ยนึกออกไหม ping ก็จะขึ้นไปห้าสิบหกสิบแล้วก็ตั้งไว้ที่ประมาณสี่สิบก็ได้ครับถึงห้าสิบนะครับแต่ว่าถ้ามากกว่านั้นคือเรามีโอกาสเด้งไปขนาดนั้นเลยนะครับผมส่วนต่อไปการเปิดคอนโซลอันนี้ทุกคนเปิดกันใช่ไหมการเปิดคอนโซลใช่ครับเปิดใช่ไปนะครับอ่าแล้วก็คีย์บอร์ดเมาส์อ่ะมันจะมีให้เปิดคอนโซลอยู่นั่นนึงอยู่ไหนนะนี่เปิดปิดคอนโซลนี่เห็นไหมเปิดปิดคอนโซลแล้วก็อย่างแรกครับผมที่ผมจะมาแนะนำกันก็คือเป็น Jump Throw นะครับการกระโดดอย่างแรกเข้ามาครับแต่ขอเป็นนี้ด้วยกัน <laughs> ผมก็จำไม่ได้คือรู้ไหมถ้าเป็น csgo นะไม่ต้องพิมพ์เยอะขนาดนี้รู้ปะอันนี้ spoil เลยนะมี BHOP มี แล้วก็ Viewmodel นะครับอ่าเนี่ย Jump Throw มัน <laughs> ถ้าเป็น csgo มันไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะอย่างแรกนะครับพิมพ์ตามผมไปเลยนะครับก็กดตามผมเลยเดี๋ยวผมเอามาให้นะครับด้านล่างอ่ะไว้ด้านล่างปึ๊บใส่เข้าไปใส่เข้าไป ปึ๊บ อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญ bind key ไม่ใช่ key นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นสักตัวหนึ่งเป็น V แล้วกันนะ เป็น V อ่ะผมเปลี่ยนเป็น V โอเคเปลี่ยนแล้วก็กระโดดปึ๊บอ่าเห็นไหมมันกระโดดแล้ว นี่กด V นะ นี่กด V กด V กระโดดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เราลองดูลองดู เอาเป็นตรงไหนดี แฟดแล้วกัน เดินมา ปกติคนเรามันจะกระโดดแฟดใช่ไหม แล้วก็จะมีอีกความคิดหนึ่งในกลุ่มที่บอกว่ามันจะมีเสียงเฮือ แล้วก็คือไม่ต้อง jump throw ผิดนะฮะ ต้อง jump throw ครับ ต้อง jump throw ไม่ว่าจะมีเสียงไม่ว่าจะอะไร อย่ากะเองครับ อย่าคิดเองฮะ jump throw แม่นที่สุด อันนี้เปลี่ยน jump throw นี่คือกด V แล้วนะ มันก็จะพุ่งไปนะ ใช่ กด V ปึ๊บ นี่ไม่ได้กระโดดนะ ไม่ได้กด spacebar นะ กด V ค้างแล้วก็กด V ปล่อย อ่า ประมาณนี้ jump throw ต่อไปจะเป็นการฮะใช้ scroll wheel ในการกระโดด เห็นไหมในการ bhop นั่นแหละนะ แต่ว่าผมก็ bhop ไม่เป็นนะ ส่วนตัว เพราะว่าไม่ค่อยได้ bhop เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็แบบ move เวลาจะพลิกกล่องอย่างเงี้ย ก็ทำแค่นี้ แต่ก็ไม่ได้แบบ bhop ไปอะไรเงี้ยเพราะ bhop ไม่ติด แต่ว่าบางคนถนัดใช้ scroll เมาส์ในการกระโดด โอเค ต่อไป blind อ่า อันนี้ bhop มา อันนี้เป็น down ใช่ไหม down ก็เลื่อนลง หรือถ้าอยากเลื่อนขึ้นล่ะ อยากทั้งสองแบบล่ะ ก็แค่เปลี่ยนนะครับ จาก down เป็น up อ่า up ก็คือเลื่อนขึ้นก็กระโดดแล้ว อ่า อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย ไม่ต้องพิมพ์เยอะนะฮะ อันนี้ง่าย ก๊อปไว้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ให้นะฮะ อ่า โอเค ส่วนต่อไปเป็น เอฟ พี เอส นะฮะ อันนี้เป็นการ Boost เอฟ พี เอส นิดนึง นิดนึง อันนี้ไม่จำเป็นต้องก๊อปก็ได้ พิมพ์ไปก็ได้ เอฟ พี เอส อันแรกเลย เอฟ พี เอส Max เนี่ยผมแนะนำเป็นศูนย์นะ เพราะว่าบางคนมันจะเริ่มมาที่แบบ สองร้อยป่ะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยมันก็จะล็อก สองร้อยนะครับ ล็อก สองร้อย เห็นไหม เอฟ พี เอส ด้านซ้ายบน เดี๋ยวผมต้องเปิด เดี๋ยวต้องเปิด เอฟ พี เอส ก่อนนะ เดี๋ยวลองดู นี่ ซี แอล Show เอฟ พี เอส ก็มีนะ ถ้าเป็นหนึ่งก็จะเห็นแดงๆไหมฮะ เห็นแดงๆไหมอ่ะ มันก็จะขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่ชอบนะ มันรกตานะครับ ก็เลยเอาออกนะครับผม เอาออกเป็น เอฟ พี เอส ศูนย์ Show เอฟ พี เอส ศูนย์ นั่นเอง แล้วก็เราปรับเป็นศูนย์เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ส่วนหน้าของ ยู ไอ อ่ะ ผมปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับผม ผมใช้มาตั้งแต่ csgo แล้วนะ ผมรู้สึกว่า เอฟ พี เอส มันจะ boost ขึ้นนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ เอฟ พี เอส นะ ถ้าปรับเป็นศูนย์ก็จะ boost เลย ไม่มีอะไรมาเป็นเพดานรั้งมันไว้นะฮะ อ่า โอเค ตัวอย่างต่อไปของ Viewmodel ฮะ เราต้องเปลี่ยนเป็น เอ เค ก่อนนะ จริงๆ Off ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่า เอ เค น่าจะเห็นผลชัดสุดนะครับ โอเค โอเค กดคอนโซลขึ้นมา พิมพ์ไปเลยก็ได้นะ Viewmodel เอฟ โอ วี นี่คืออะไรเอ่ย เอฟ โอ วี ก็คือความใกล้ของปืนเห็นไหมอันนี้ ห้าสิบ อันนี้ หกสิบ ก็จะไกลขึ้นหน่อย เอาสัก ห้าเจ็ด แล้วกัน อ่ะ ประมาณนึง แล้วก็ลบฮะ แล้วก็ลงมาเป็น offset x offset x คืออะไร offset x คือชิดเข้ามาด้านซ้าย ถ้าหนึ่งก็จะซ้ายนะฮะ ถ้าสองก็จะขวานะครับ ถ้าสามก็ไปนู่นเลย ไปอีกนะครับ แต่ผมเล่นจอประมาณ สิบหก สิบ หรือ สี่ต่อสาม ก็ประมาณสองก็โอเคแล้วนะครับสำหรับผม แล้วก็ y อ่า เรามาลอง y กันเป็นสอง y ก็คล้ายๆกับ เอฟ โอ วี ครับผม แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจนะว่าจะมี y ทำไม แต่ก็คือ x y z ให้มันครบๆนะฮะประมาณนั้น แล้วก็ z อ่า z อันนี้ลบหนึ่งใช่ไหมลองเป็นหนึ่งอ่ะ ยกปืนขึ้น เห็นไหมฮะ ยกปืนขึ้น อ่ะ ลองศูนย์ ก็จะประมาณนี้ แล้วแต่คนเลย แต่ถ้าเดินเนี่ย บ๊อบยังปรับไม่ได้นะครับ บ๊อบคืออะไร บ๊อบก็คือการที่เราอะเดินนะมือไม่โยกแบบนี้ เห็นไหม เราเดินนี่มือโยกใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติมีบ๊อบอะ บ๊อบ ถ้าเราค้างหน้าเนี้ย เดินมันก็จะค้างแบบเมื่อกี้อะ มันจะไม่ มันจะไม่ย่นปืนลงมา อ่ะ เรามาเป็น off ดู อันนี้ยกสูงใช่ไหม เห็นยัง off มันก็จะสูงตามนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวนะฮะ อ่า ลองมาดู Z เป็นลบหนึ่งแบบนี้แหละ โอเค กำลังดีนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ มา setting ให้ gameplay เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะชอบมากขึ้นหรือถนัดมากขึ้นก็แล้วแต่นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ด้วยผม บ๊ายบาย